แต่งหน้าทีไรแป้งไม่ติด หน้าดูไม่เนียน ส่องกระจกใกล้ๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนหลุมอยู่บนดวงจันทร์ วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะ เรื่องรูขุมขนหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หาเรื่องรูขุมขนกว้างเนี่ยเป็นปัญหาที่แบบพบเจอกันได้เยอะมาก สาเหตุเนี่ยอันดับที่1เลยก็คือเกิดจากความมันบนใบหน้า ตัวนี้มันก็จะสัมพันธ์กับว่าเราดูแลผิวหน้าสะอาดแค่ไหนนะคะ อันนี้ควรจะใส่ใจในเรื่องของ cleansing การดูแลผิวความมันของเรา อันดับ2นะคะคือเรื่องของพันธุกรรม พันธุกรรมที่ทำให้รูขุมขนกว้างเนี่ยเราอาจจะไปแก้ไขในส่วนนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราที่จะดูแลและใช้หัตถการต่างๆ ในการช่วยได้นะคะ แล้วก็อันดับ 3 ที่ทำให้รูขุมขนกว้างนะคะ ในเรื่องของผิวขาดการดูแลการล้างหน้าไม่สะอาด อย่างบางคนอะเมคอัพหนาลงคอนซีลเลอร์หนาค่ะ แต่พอตกค่ำปุ๊บล้างหน้ารอบเดียวแล้วนอนเลย อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ไม่ถูกต้องนะคะ ส่วน 4 นะคะ ปัจจัยที่ 4 ก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นพออายุของเรามากขึ้นเนี่ยเราแก่ขึ้นคอลลาเจนในผิวเราก็จะลดลงเรื่อยๆ ผิวหน้าของเราก็จะเริ่มหย่อนคล้อยและรูขุมขนก็จะดูกว้าง ยิ่งดูกว้างก็จะยิ่งทำให้หน้าดูหมองขึ้นไปตามอายุค่ะ